สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vetarzaza T.V. นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บ้านดุงนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมแบบคลิปไม่ค่อยลงเลยครับช่วงนี้คือจริงๆอ่ะช่วงมันก่อนหน้านี้สักสัปดาห์หนึ่งอ่ะผมได้ลงคลิปแล้วแหละครับแต่ว่าเหตุเกิดจากว่าผมลืมเอาตัวแปลงไฟล์จากในจากกล้องลงคอมมานะครับผมก็เลยไปซื้อเพิ่มนะครับก็ผมไปซื้อของ Advice ที่บันดุงนะครับก็คือแบบ เออเรียกว่าอะไรเดียคือไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้ซิมการ์ดในกล้องตัวเนี้ยครับของผมที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยมันทำให้ไฟล์มันเสียผมก็เลยแบบ ไม่นะ เรา เราไม่ได้ลงคลิปก็ไม่เป็นไรนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวใจความสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือผมจะพา ให้ดูนะครับว่าผมจะเก็บคอมกับอุดรมันก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับก็หลายๆคนก็ ถ้าดูแล้วก็ ชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคอมเรามีแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็เราไปเจอกันที่อุดรเลยครับ โอเคครับซึ่งอย่างแรกนะฮะเราก็แบบนี่เราก็ต้องถอดปลั๊กนะครับซึ่งปะถอดปลั๊กแล้วก็นี่ไอ้ปลั๊กพวกเนี้ยครับเราก็ต้องถอดด้วยนะ นี่ ส่วนปลั๊กสามตาอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บข้างนอกก่อนแล้วกันนะฮะนี่ ส่วนต่อไปก็คือตรงนี่ไอ้พวกสายตรง มันจะมีสายเมาส์เป็นแล้วก็สายเอ่อพวกข้างหลังนะครับแล้วก็สายหูฟังนะเดี๋ยวเราต้องไปถอดจากแบบไอ้ข้างหลังตรงนี้กันก่อนนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะเป็นน่าจะเป็นขั้นตอนที่แบบวุ่นวายสุดๆเลยนะครับก็เดี๋ยว เราต้องแบบค่อยๆเลื่อนคอมนะฮะก็ ลำบากเลย แล้วคือแบบคอมผมมัน เวลาแตะๆอย่างเงี้ยไฟฟ้ามันชอบช็อตนะนะ โอเคครับอย่างแรกฮะก็ เดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนคอมออกมาเลยนะฮะเออ โอเค เราเลื่อนคอมอ๋อผมว่าผมเลื่อนผิดทางแล้วผมมาต้องเลื่อนคอมมาเนี่ยมัน ไปเดี๋ยว เราไปฝั่งนี้กันดีกว่า ก็เออแป๊บนึงขอดูก่อน อืมนะเราค่อยๆแกะกันเลยนะฮะ นี่อันนี้บอกเลยว่าอันเนี้ยดึงออกยากมากๆตรงนี้เป็นตัวแบบประกอบการ์ดจอนะโอเค นี่ตรงนี้มันมันมีเป็นตัวล็อกไว้ครับมันก็เลยแบบอืมแกะค่อนข้างลำบากหน่อยนะฮะส่วน ตรงนี้เออน่าจะยากสุดแล้วแหละเป็นเออเป็นโอเคเอ้า ไม่เห็นยากเลยนี่ไปฮะตอนนี้เราได้เป็นตัวคอมเปล่าๆมาแล้วครับตอนนี้ก็ ไม่มีสายอะไรเชื่อมแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะแบบไปแยกแบบสายพวกนี้ไว้แบบอืมสายพวกนี้แบบ เออมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะครับก็เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะก็อันนี้นะครับอืม โอ้คอมมันข้างหนักเลยนะฮะ โอเค ไป นี่ครับก็อย่างแรกนะครับอันนี้อันนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเสาสัญญาณนะครับเอาไว้แบบเอ่อเชื่อมเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะฮะก็แล้ว นี่มันจะเป็นรูแบบเล็กๆแบบนี้ฮะ นี่เป็นรูเล็กๆแบบนี้นะครับก็แบบอืมก็ดีนะฮะมัน มันจะช่วยเรื่องแบบในกรณีที่สัญญาณมันไม่ดีนะครับก็ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวแบบตัวช่วยนะครับให้มันสัญญาณดีขึ้นนะฮะ ส่วน แป๊บนึงเอาคอมตั้งไว้เนี่ย โอเค โอเคฮะคอมผมตั้งไว้นี่แล้วกันนะครับส่วนต่อไปครับ นี่เลย พระเอกของเรา โอเคครับอย่างต่อไปก็คือเป็นหูฟังนะฮะนี่หูฟังอันนี้ผมใช้บ่อยนะครับเป็นของ Razer นะฮะ นี่ก็ เวลาใส่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่ตั้งหูฟังนะผมซื้อเพิ่มนะครับก็วิธีการตั้งก็ทำแบบนี้เลยแล้วก็เอาหูฟังมาเสียบเข้าแบบเนี้ยมันจะเป็นการแบบรักษาให้หูฟังคงรูปประมาณนี้นะครับก็มันทำให้ไม่พังง่ายนั่นแหละเพราะถ้าแขวนไว้กับจอคอมบางทีแบบหูฟังมันจะบานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ครับแต่อันนี้ผมแนะนำมา แล้วก็อันนี้นะครับวิธีการเคลื่อนย้ายให้ง่ายที่สุดเราต้องเก็บสายแบบนี้นะครับก็คือเอาสายแบบเนี้ยมาพันรอบๆนะครับ ไม่นะ โอเค เอาสายครับมาพันรอบๆแบบนี้ นี่แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้หูฟังที่แบบมีสายพันอย่างนี้เวลาแบบเอามาเก็บนะครับมันก็จะได้ easy หรือว่าเก็บง่ายๆนะครับส่วนต่อไปฮะก็คืออันนี้ครับก็คือ เมาส์ของเรานะครับเมาส์อันนี้ผมใช้เป็นของแฟนเพจนะครับผมอันนี้ที่มันจะมีแบบหลายๆสีนะฮะก็อันเนี้ย รุ่นนี้ใช้ดีมากก็เล่นเกมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ก็น่าจะรู้นะช่วงนี้เรียนออนไลน์ค่อนข้างเยอะก็ ก็ได้เล่นเกมบ้างแต่ก็ก็เรียนเยอะมากงานช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ อย่างต่อไปครับครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนเอ่อคีย์บอร์ดนะฮะซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ยผมก็ Razer นะครับก็แป๊บหนึ่งอ๋อนี่คีย์บอร์ดของผมนะครับก็จะมีตรงนู่นครับนี่ ตรงนี้ฮะตรงนั้นก็คือเป็นแบบตัวเอ่ออันนั้นคีย์บอร์ดอะเป็นแบบตัวคุมคีย์บอร์ดนะครับก็นี่เดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนออกมาเลยนะครับ มาฮะสายแบบระยงระยางมากข้างหลัง ถ้าใครมีคอมก็น่าจะรู้นะครับว่า สายมันระยงระยางขนาดไหนนะฮะนี่ ถ้าผมก็ถือมือเดียวมัน ลำบากนะมือนึงก็ถือกล้องส่วนอันนี้ต่อไปครับอันนี้เป็นกล้องนี่เอาไว้เรียนออนไลน์ปรับขึ้นปรับลงได้เป็นของเอ่อ Logitech นะครับแล้วก็ อันนี้จอฮะเป็นเออผมใช้จอของ BenQ นะฮะแต่ว่า อันนี้ผมเอาสติกเกอร์เลเซอร์มาติดเฉยๆนะครับมันเป็นจอของ BenQ อะเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเออผมวนไปข้างหลังนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ข้างหลังตรงนี้นะฮะเออก็จะมีสายตรงนี้นะเป็นสายเหมือนแบบเชื่อมอันนี้กับเอ่อกับปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้สายกล้องเนาะ นี่สายกล้องแล้วก็อันนี้เป็นตัวเอ่อ ตัวเชื่อมหน้าจอกับ กับอะไรอะมันเป็นตัวเชื่อมหน้าจอกับเอ่อตัวการ์ดจอครับการ์ดจอที่เรา นี่การ์ดจอตัวนี้นะฮะนี่ไป เออใช่ผมงงว่าผมจะถอดทำไม สายตรงนี้เดี๋ยวเสียบเข้าไปใหม่เออหารูไม่เจอโอเคเจอแล้ว ชึบ โอเคฮะนั่นละ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะเพราะว่าคอมอ่ะมันหนักใช่คือถ้าผมยกมือเดียวบอกเลยว่าไม่รอดฮะเราต้องแบบเอ่อ ไปตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมา ครับเออ แล้วก็ กำลังจะยกอันนี้ไปขึ้นรถนะครับอันนี้เราให้พี่มาช่วยนะฮะ
อะไรนี่
ทีมยกคอม เย่ จึ๊บโอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้นี่แล้วกันนะ โอ้โหสายไฟยุ่งเหยิงสุดๆต้องขอบคุณพี่นะครับที่มาช่วยครับก็ตอนนี้ผมยกคอมมาเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้แอบเนียนแชร์แรงงานพี่นะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับก็ จริงๆเออผมก็เรียกพี่มาช่วยนะครับก็ไปติดตามพี่ผมได้ดังสองช่องทางนี้เลยนะครับทั้ง Instagram แล้วก็ YouTube นะครับก็โอเคฮะ แล้วก็ตอนนี้รออาร์ตี้เรียนนะครับก็ เราก็รอกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายแบบระยะทางจากบ้านดุงแบบวิวสวยๆจากบ้านดุงไปถึงอุดรให้ดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุดรเลยครับสวัสดีครับ ครับก็อันนี้นะผมว่าได้วางคอมไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อืมตรงนี้เป็นไอ้ที่เราใส่ถุงพลาสติกไว้ตอนนั้นนะฮะส่วน เออรถค่อนข้างเล็ก